เย็น ขับรถมา ขี่รถมาใหม่ๆไง
เวิ้งเวิ้ง
เป็นกล้วย นั่นแหละ
นี่บาท
30อันนี้50เอาไหม
30ก็พอ หวีนู่นหวีนู่น
ก็คือกัน
ลูกสวยมากครับ
เอาใส่นี่ให้ดูด้วย น้ำว่าเท่าไหร่คะ
สนใจเนี่ย เฮ็ดมกยังไม่ใช่เนี่ยสมนี่
ว่า
ฮะ
สมว่า
สมว่าดิห่อจักบาทเนี่ย
อันนี้เนื้อนี่สมเนื้อ ฟังนี่ อันนี้หมูฟังนี่หมู
ปิ้งพร้อมดิ
บ่ได้ในปิ้งแล้ว
บาทครับ เอาไหมครับ
อันนี้หมู
นี่หมูเขาเนี่ยเนาะ
เบิ่งได้ไหนไหนดูให้ อันนี้เนื้อได้ไม่ใช่หมูเนื้อ
นี่อะไรนะ
เนี่ยอยู่ฝั่งนี้
อันนี้ไข่ปลายัง
ไข่ปลาขาวปลาตะเพียน อันนี้หมูอยู่ฝั่งนี้
15 บาท15 30
จ้า30ค่ะสองอัน30
สองอัน30ครับ ได้โอน
จานก้อนจ้า
โอ้ยอย่าลืมเอาของนี่
ครับ
ทอด
กินแต่ข้าวเหนียวก็ให้ข้าวเหนียว อันไหนอัน
หมกเห็ด
กว่ามันยังดี
ได้ ได้ ปลาเล็กครับ
แล้วแกเริ่มทำไม ปล่อย หมดตูด
ใส่กระเป๋าถูกเป๋าเหรอ
เอาไหม
เอาเป็นอะไรกิน อ้อมดิโอ้กบไปขัวเนี่ยมึง ฮะ กบน้าไปขัว ขายพวงยาบาทแล้ว เอาบุญ
แกจะเฮ็ดแกก็เอาไปเถอะฉันบ่เฮ็ดเด้
ฮะ
จัง
กบนาครับ
นี่เด็กมันเฮ็ดหรอก
ไอ้ผัดเผ็ดได้ยังวะ
นี่เราก็กินนะ
ปลาร้าบอง น้ำพริก
อย่างข้าวเหนียวจ้ะ
ข้าวเหนียวอะไรจ้ะ ปลาร้าอีแซ่บเลยปลาเจ้าสิ ฮะ
ไม่รู้เลยปลาอะไร อันนี้อะไรคะ
ปลาร้าบอง
อ๋อปลาร้าบอง
แจ่วค่ะ
ไม่ได้คึกคืน
แกงหน่อไม้สะเดาลวก
มีอะไร
กล้วยหน่วยงามนี่จ้ะ
นี่แหละเหลือหวีสุดท้ายมันแบบยังไม่สุก
เจ๊ก็ซื้อ
เหมือนกัน ไปเนี่ยหมูมัน ใหญ่ใหญ่กันเอ้มันกล้วยบ้านเองนะจ๊ะ
นี่เลย ไม่ชอบกินกล้วยเหรอ
น่าแกมาแกเห็นหวีสุกแกเอา กลับมา5 บาทจ้ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็สุกเลย ฉันไปไหว
สีสันตลาดตอนเช้าฮะตลาด บ้านๆนะ แม่ค้าส่วนใหญ่ก็จะนำของมาจากที่บ้านนำมาขาย
ฮะ นี่แกวายทุกวัน
ขายกูนะ
แกวายทุกวันนี่นะ
ไหวตลอด ไหวที่สนิท
ไปนู่น มัม มัมแพ็คเพชร
ใส่ถุงให้เขาอันเร็ว ได้บอกเขาแล้ว
เอาไปนู่นไปวุ่นวนไปนู่นนะ
ไม่ได้พักเลยมึงไม่ได้พักกินกระปุนเลย
สมุนไพรฮะ โอ้ ส่วนผักฮะเอาวะ
เอาอะไรดีจ้า5 บาทจ้า เอามันคือเราไหม
เอาวะ
เอาไปกินกระปน
อืม
5 บาท
อืม
ชื่ออะไร กำละ5
ชีลาว
กีเหล่า
เขียวเย็นยัง
เสียอะไร
เขียวหืนนะเขียวบ่หืนมันยังเรียงนะ
เสียหิน โอ้ยต้องไปทุบสิ้นมะนาวน่ะ
บ่หืนนะ โอ้หอมน้ำพริกแมงดาว่ะผมขอรบอยู่
ฮะ
หอมน้ำพริกแมงดาว่ะ
หอม <laughs>
นี่ไงไม่ที่ตั้งอยู่
อันนี้แมงดานั่นปะ
ส่วนน้ำพริก น้ำพริกอะไรเนี่ย
น้ำพริกปลาทู
พริกแจ่วจ้ะอันนั้น5 บาทถั่วพู5 บาท
หอมแมงดา
อันนี้แมงดา
อืม
5 บาทจ้ะ
5 บาท
เก็บเห็ดมัน เก็บมาจิ้มเลยมันเหลือก็เลยมัดมา เมื่อวาน
เท่าไหร่ครับ
ตัดดอกแคใกล้ แมงกัดไปแล้วเสีย เออยังตัดดอกแคหรอก
สะเดาสด
ปลาอะไรนะ
จ้าสะเดา3 ฝัก 1 บาท
ปลาอะไร
คือสายนี่เหรอ กระเทินแล้วแช่แข็งกระเทินไปแช่
ปลาอะไรอุ่นปลาช่อนเนี่ย ช่อน
ปั่นแช่แข็ง
6 ขีด6 7 ขีด
มันบอกชัดมันไม่ตีก็จำไม่ได้
เอาใส่นี่ครับ
ฮะ
นี่ครับ เจอมันแข็งแล้วไปแช่แข็งต่อ
10 บาทก็อร่อยได้จ้า
ข้าวหลามกิน
ไหมจ๊ะ ดูเลยค่ะข้าวหลาม35 3อ้าวเดี๋ยว25 บาทจ้ะ มาแล้วจ้า
ใครจะใคร
ช่อนใหญ่
10 บาทก็อร่อยได้จ้า บ้านจ้า
เอาอีกคนต่อไปทุบใส่มะนาวนะ
อืม
ใช่ไหม
มันเทศอะจ้ะ
35
ไม่ต้มอะไรก็ได้ครับแก้หวัดดี <laughs> เนี่ยสวย ครับ
กินหนูกินไม่ทันเลย
เอาโลเดียวเนาะ
นมหวาน
ขายพวกอะไร
นะ
353 โลร้อย
7ต้องซื้อสองใบ
ครับมะนาว10 บาทครับหอม35
ซื้อสองใบกับใบที่มันออกไปแล้วนะ
ขอบคุณครับทอน5 บาทครับ
เอาของหวานได้ไหม มึงของหวานไหม
หวานอะไร
นี่
ใส่เตาจ้ะ10 บาท
10 บาทครับ
อร่อยจ้ะ
อยากนิดนึงครับ
น้องเอาก็ไม่เอา เอาฟักบัวมาเลยโอ้กระทะนี่สวยนะ
ฝักบัวขายไงกัน
กระทะสวยดีนะ กระทะสวยดีอะฝักบัว
เอาแบบกรอบกับไม่กรอบ กรอบกรอบพอนี่ได้ไหมร้อนๆจะกินเลย แล้วก็นี้สอง
อร่อยไหมคะ
ไหวแล้ว
อ๋อยังไม่ไปไหน ขายอยู่นี่ ไปเอากินเลย
ยังไงมือวางอะไร
ไปทางนู้น
อะไร หอยก็หอยหอยก็หอย วนไปวนมาเนี่ย
หวานเอาไหมหวานไปไหม
บอก
เอาไหน
อะไรนะ เออ
ใส่กะทิ
เออนั่นคือจะอร่อยอยู่ เอาจากถุงดูนะ
แช่เย็นๆแช่เย็นใช่ไหม แช่เย็น
จักบาท
ปลาน้อยเขาไปทำอะไรไว้นะเกลือน้อยๆเนี่ย มกเนาะ นะ ปลาน้อย เอาไปมกนี่ ไม่หาอะไรไง
ปลาทูอร่อยอร่อยทางนี้เลยค่ะ จืดหวานมันอร่อย
จืดหวานมันอร่อย ปลาทู
จะไปใส่แกง
มีจืดหวานมันอร่อยด้วย
จืดไปใส่แกง
อืม
อร่อยเนาะ